สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันหกกุมภาหกแปดจ้า ฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่เนาะฝันได้ตัวแดงจึงคืนอย่าลืมเด้อทักทายค่ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ปักให้อยู่คลิปนี้ล่ะจ้า ทักทายมาได้เนาะค่ะ แบ่งปันได้สำหรับผู้ใดมีแนวทางเด็ดๆดีๆดังๆจ้ะ คลิปนี้เป็นเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญพี่น้องจ้า งวดว่างหันหลุดคักหลุดแน่จ้ะบ่เคยหลุดปานนี้เด้อค่ะ แต่บ่เป็นหยังตามต่อจ้า เลขคุณแม่ใบบุญนี่บ่หลายหางเด้อพี่น้อง จ้ะเลขบ่หลายคู่ งวดนี้เพิ่นได้ส่งให้สาบนานางเว้าเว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 แล้วจ้ะ แต่ว่าตัวเลขของเพิ่นนี่เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อค่ะ ร่วมสร้างเนี่ยค่ะ ก็ยังคงเดิมเนาะค่ะ เรียนเชิญเนาะค่ะ ทอดผ้าป่า เนื่องในยกเสาเอกเสาโทนี่แหละค่ะสร้างอุโบสถเนาะค่ะเนาะที่วัดสว่างอรุณบ้านโนนบอ โพทองจ้ะยี่แปดยี่เก้านี่จ้ะกะบอกบุญทั่วถึงจ้ะสาบนาก็เคยลงหมายเลขบัญชีให้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่ากะ ช่วงนี้คุณแม่บอกว่าถ้าเลขยังบ่เข้าหลายเพิ่นกะบ่อยากให้ลงกับเพิ่นย้าน เอฟ ซี เบิดหลายจังซี่กะค่ะแม่นว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกะ เด้อค่ะนี่ล่ะค่ะ วัดนี่ล่ะ ที่เพิ่นบอกบุญมาทอดผ้าป่าจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขตรงกันเด้อค่ะ ถ้าว่ามีงานนี่เสาเอกเสาโทนี่เลขตรงกัน เลขหกแปดตรงกับเลขที่วัดเด้ออุโบสถมีทีไรจะออกเกี่ยวกับวัดเนาะค่ะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ค่ะเพิ่นอ่า สี่ อ่าเอิ้นอีหยังค่ะยกเสาเอกเสาโทเนาะเนี่ยค่ะ เพิ่นก็ส่งรูปมาให้เบิ่งค่ะกำลังไปได้สวยเด้อค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญนำ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คนที่ได้ร่วมบุญ เพราะว่าสาวนาได้บอกหลายอยู่ค่ะ ได้บอก เอฟ ซี หลายงวดโต้งวดอยู่จ้าว่าอ่าสร้างอ่าอุโบสถเนี่ยค่ะเพิ่นเริ่มแล้วเนาะค่ะก็เอาให้ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดได้ร่วมบุญก็อนุโมทนาบุญบอกเลขตัวได้ก็ให้ถึงน้ำเพิ่นเด้อค่ะสำหรับตัวเลขอ่า วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญเนาะจ้ะ วันนี้เพิ่นส่งมาแล้วตามนี้เลยจ้ะเดี๋ยวสาวนาจะเว้าสู่ฟัง แต่ว่าอันนี้เป็นสถิติงวดก่อนจะให้เบิ่งสถิติงวดก่อนก่อนหลุดคักพี่น้อง เลขออกเจ็ดร้อยโอ้ยเนาะอ้าวว่าเป็นยังสู่ต่อจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็อยากให้สู้ให้มันสู่ขู่สู่คนนั่นล่ะแต่ทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะจ้ะเลข วี ไอ พี คุณแม่ใบบุญในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดจ้ะ เด่นบนนี่เพิ่นฟันให้ที่ตัวเดียวหามาแห้งพี่น้องบนจ้ะ จับให้ตัวรวยสามตัวเม็ดเดียวหกห้าแปด สามตัวเม็ดเดียวแข็งแข็งหกห้าแปดแต่ว่าตัดเหรียญน้ำเด้อจ้ะ หกห้าห้าหกห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกจังสี่แม่จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะฟันไปคือกันตัวเดียวโคโลวิ่งสาม จับให้สามเก้าเก้าสามเม็ดเดียวคือกันพี่น้องบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว อู้งวดนี้แม่ค่ะ เพิ่นฟันขาดเลยจ้ะ ค่ะตามนี้เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะว่าเลขตัวใดเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ แต่ว่าก็ก่อนก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้ะถึกพิษกันค่ะคักพี่น้อง จ้ะ เอาก็ขอให้ผลบุญเนาะค่ะที่ เอฟ ซี แล้วก็คุณแม่ใบบุญเนาะค่ะที่สาวบ้านนาก็ได้ร่วมนำให้หนุนนำเนาะค่ะโศกหมานในคลิปนี้เนาะจ้ะเอาเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า เนี่ยจ้ะสาวบ้านนาก็เขียนไว้แล้วล่ะ ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปด เลข วี ไอ พี แม่ใบบุญ เด่นตัวเดียวโคลูคือห้า ฟันสามตัวเม็ดเดียวคือหกห้าแปด หกห้าแปดนี่เพิ่นได้ตัดเลนเด้อเพราะเพิ่นบ่ตัดให้จ้าสาวบ้านนาก็ได้เขียนแบบที่เพิ่นเขียนให้แต่ว่าตัดเลนก็บ่ยากพี่น้องห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหก หกห้าห้าหก เลขมีแค่นี้จ้า สำหรับเลขล่างเม็ดเดียวโคลูคือกันจ้ะ วิ่งไปที่สามฟันไปที่สามเก้าเก้าสาม ค่ะสามเก้าเก้าสามโตเดียวโคลูพี่น้อง เอ๊ะมันสิมาหลอกลอนนี่บอกสามเก้าเก้าสามงวดว่างหันกะลินได้จ้ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเลขอ่า วี ไอ พี แม่ใบบุญเนาะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบของเก่าให้เบิ่งนำ จ้ะ เปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งนำ อย่าลืมเด้อค่ะเพิ่นบอกว่ายกเสาเอกเสาโทเนาะค่ะเลขสิตรงกันคือบ้านอ่าเลขที่วัดแปดเก้าเออแปดหกหกแปด ก็ลองต่อยไว้น้ำเนี่ยค่ะมันเป็นพศเนาะ ก็ตรงพอดีค่ะถ้าจับเลนหกแปดแปดหกนี่ นี่สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ค่ะสาบนาเปรียบเทียบให้เบิ่ง จ้ะ ก็จะประมาณนี้เลข วี ไอ พี แม่ใบบุญบ่หลายหางเด้อพี่น้องเลขเพิ่นน้อยคักอีหลีจ้ะ บ่หลายหางเลย ก็ถือว่าอ่าผู้มีทุนน้อยเนาะค่ะอ่า ก็ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ถ้ามีผู้ใดมีเลขเด่นตัวเดียวแม่นๆบ่ว่าบนล่างเนี่ยจับใส่ได้เลยจ้ะเพราะเพิ่นบนให้เม็ดเดียวคือห้าเนาะค่ะล่างให้เม็ดเดียวคือสาม ถ้าผู้ใดมีแม่นๆแม่นๆจับลองจับเบิ่งค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ ค่ะสาบนากับ แม่ใบบุญนำมาฝากมาตอนเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องค่ะ จ้ะ เอาเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอจ้ายังอีกหลายมือหลายเว้นพี่น้อง ค่ะก็ถือว่าปล่อยมาเรื่อยๆค่ะทุกเซียนทุกอาจารย์ปล่อยมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องนำไปหาจับฉลากกินแบ่ง อ่ามาเรื่อยๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดค่าการมองเห็นจ้ะหรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องค่ะบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเลขความฝัน สามารถทักทักทายเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปจ้ะ สามารถมาปักให้เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวเด้อ สามารถบ่มีไลน์กลุ่มค่ะบ่มีปักเอ่อเอ่อเว็บการพนันเด้อค่ะ มีแต่ช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นไลน์กลุ่มจะมีแต่เพื่อนบ้านนะคะ ทั้งอเอกหรืออหนุ่มเมืองยศแล้วก็เซียนบุรีรัมย์แค่นั้นจะเป็นของเพื่อนบ้าน แต่ว่าไลน์กลุ่มรัฐบาลไทยสาบานาบ่มีจะมีแต่ช่องทาง YouTube แบ่งปันแค่นั้น เอาพี่น้องค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจ คลิปนี้ผู้ใดเห็นกะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง